สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีพี่กุ้งครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีน้องนิ่มครับผมครับผมก็พบกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากพี่กุ้งแล้วก็น้องนิ่มเนี่ยเดินทางนะครับจากจังหวัด
ชลบุรีครับ
จากชลบุรีนะครับที่จะนำตัวปืนที่น่าสนใจเนี่ยหนึ่งกระบอกนะครับมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับก็คือปืนกระบอกนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพี่กุ้งนะฮะตรวจสอบความปลอดภัยให้หน่อยนะครับ
ครับผมครับเดี๋ยวเราตรวจสอบความปลอดภัยครับเช็คลูกไม่มีในลำเพลิงครับ
ครับ
ครับผม
โอเคปืนปลอดภัย
ตัวนี้ จะเป็น เรมิงตันครับ11-87ครับครับผมเป็นลูกซอง5นัดครับ
อ่า ครับผม
ออโต้ครับผม
ออโต้
เป็นระบบแก๊ส operation
อ่าจุ
ครับผม ลำกล้องยาว 20 นิ้ว
20
จุ 4+1 ครับผม
โอ้โหข้อมูลแน่นมากเลยครับ
ครับ
ก็เป็นปืนที่เรียกว่าหายากนะครับในประเทศไทยอันนี้ไม่ค่อยมีคนเอามาพูดถึงกัน
ครับ ใช่ครับ
นะเป็นปืนที่ผมว่าสวยงามมากนะครับปีจดทะเบียนนี่ก็คือปี 2534นะครับก็หลายปีมากนะครับหลายปีมากสภาพตัวปืนเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกมาดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมทำรีวิวแบบ
2534 ครับ
close up ให้เนี่ยจะเห็นนะครับว่าโอ้โหปืนเนี่ยใหม่นะใหม่มากๆนะครับพี่กุ้งก็เป็นผู้โชคดีนะครับได้มีโอกาสนะจับจองนะครับปืนกระบอกนี้นะถือว่าโอ้โหคลาสสิกนะต้องเรียกว่าคลาสสิกมากนะครับด้ามไม้นะครับกระโจมไม้เป็นไม้อะไรครับพี่กุ้ง
ครับผม ครับผมเป็นไม้วอลนัทครับ
ไม้วอลนัทนะครับโอเค เคยได้ยิงแล้วใช่ไหมฮะกระบอกนี้เป็นไงฮะความรู้สึก
ใช่ครับ
feel การยิง
feel ก็จะนุ่มๆ
นุ่มๆหน่อย
แตกต่างกับลูกซองหักลำ ลูกซองยาวหักลำครับผม
หักลำก็พวกใบคาอะไรพวกนี้พวกนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพวกใบคาพวก
สตีเว่น
เบลเยียม
อ๋อโอเคฮะแตกต่างกัน
ครับ ใช่ครับแตกต่างกัน ถือว่าเยอะเลยครับ
นะผมยังไม่เคยนะฮะนี่ก็คือเรียกว่าครั้งแรกที่ได้จับตัวปืนกระบอกนี้นะครับน้องนิ่มเคยได้ยิงไหมฮะตัวนี้
ยังครับยัง
ยังเลยนะครับยังเลยเนาะผมก็อยากลองนะครับ พันท้ายก็จะมียางรอง
ใช่ครับยาง
นะซึ่งตัวนี้ก็ช่วยซับแรง
ใช่ครับ
อ๋อโอเคนะครับปกติศูนย์มันจะมีศูนย์ใช่ไหมฮะ
ครับมันจะมีศูนย์สองตัว
ศูนย์หน้าแล้วก็ตรงศูนย์หลังนะครับ
ศูนย์หลังครับ
อันนี้ศูนย์หลังมีปัญหาตรงที่ว่า
ศูนย์หลังมันเอียงครับ
มันเอียงนะครับพี่กุ้งก็เลยบอกว่าถอดไปก่อนแล้วกัน
ใช่ครับถอดไปก่อน
เพราะว่าในการยิงลูกซองก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่ามันเป็นม่านกระสุนออกไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
พี่กุ้งยิงก็แค่ชี้ปากกระบอกไปที่เป้า
อ่า ครับแล้วก็เล็ง
แล้วก็เล็ง
เล็งศูนย์หน้า ครับ
มันก็สามารถที่จะจับเป้าหมายได้
ใช่ครับมันก็เข้าเป้า
โอเคนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับไปยังสูงนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่กุ้งนะฮะน้องนิ่มด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
อุตส่าห์แวะเวียนมานะเรียกว่าเป็นเพื่อนสมาชิกที่โอ้โหผมเนี่ยต้องขอบคุณมากๆนะครับครั้งก่อนเนี่ยเป็นปืนลูกซองสั้นหักลำ
ครับ
ทะเบียนลำจดปี 2518ที่ว่าเป็นลำยาว10นิ้วอะนะผมยิงล่าสุดนะครับที่ใช้ท่ามือเดียวยิงโอ้มนะครับปัจจุบันนี้ยังปวดมืออยู่เลย
518 ใช่ครับ
แรงมากนะครับแรงมากนะก็พี่กุ้งเนี่ยเป็นคนที่ชอบอาวุธปืนนะครับแล้วก็ที่บ้านเนี่ยอาจจะมีรุ่นอื่นๆนะก็คุยกับพี่กุ้งนะครับไว้นอกรอบว่าถ้ามีเวลาที่เหมาะสมนะครับแล้วพี่กุ้งเนี่ยสะดวกว่างนะครับก็อาจจะมีการทำคลิปแนะนำใช่ไหม
คือ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เป็นประมาณไหนครับพี่กุ้งฮะ
ก็จะเป็นคลิปเรื่องการโอนปืนมรดกครับ
อืม
แล้วก็การโอนปืนมือสองครับพวกนี้การติดต่อเอกสารการเตรียมต่างๆครับ
ครับผม ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามีประโยชน์มากเพราะว่าในส่วนตัวเนี่ยพี่กุ้งเนี่ยเป็นคนที่เดินเรื่องเอง
ใช่ครับผมเป็นคนเรื่องเองทั้งหมด
ทั้งหมดนะครับ และยิ่งแบบปืนที่จะต้อง มีผู้จัดการมรดกเนี่ยโอ้โหอันนี้เรื่องเยอะมากนะครับ
ใช่ครับ ครับเรื่องเยอะครับ
เอกสารเนี่ยต้องเตรียมหลายอย่างซึ่งก็ให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยรอติดตามนะครับพี่กุ้งนะฝากช่องไว้ได้ครับช่องชื่ออะไรนะ
ใช่ครับ ช่องคือกอกุ้งลิขิตครับ
ก่อกุ้งลิขิตนะครับน้องนิ่มก็เป็นผู้ช่วยนะฮะอาจจะเป็นตากล้องถือนะช่วยพี่กุ้งนะ
ครับ
โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับผมั
คร บ
เอาไว้เพื่อนสมาชิกนะครับรอติดตามรับชมนะครับคลิปนะเจ้าปืนตัวนี้นะครับเรมิงตัน 1187 นะเดี๋ยวผมจะทำรีวิวนะครับอย่างละเอียดเนี่ยอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับการยิงนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้นะครับพี่กุ้งและก็น้องนิ่มเพิ่งจะเดินทางกลับไปที่จังหวัดชลบุรีนะทั้งสองท่านเนี่ยเดินทางตรงนะครับจากจังหวัดชลบุรีเนี่ยมาที่ปทุมเพื่อที่จะเอาปืนนะครับกระบอกนี้ เป็นเรมิงตันนะครับ นี่นะครับรุ่นนี้ครับ เรมิงตัน 1187 นะฮะมาให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยได้รับชมกันนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะโอเคนะครับก็จะดูในเรื่องของมิติตัวปืนนะครับแล้วก็รีวิวในเบื้องต้นนะคร่าวๆก่อนนะครับส่วนการยิงทดสอบเนี่ยกำหนดไว้นะครับวันที่ 13 กันยายนเนื่องจากว่าวันอาทิตย์ที่กำลังจะถึงเนี่ยเป็นวันหยุดยาวนะครับสนามยิงปืนก็จะปิดนะดังนั้นนะครับวันที่ 13 เนี่ยก็จะนำตัวปืนกระบอกนี้ไปยิงทดสอบนะครับโอเค ลองมาดูนะครับในเบื้องต้นก่อน จับถือปืนนะครับทุกครั้งตรวจสอบความปลอดภัยนะทำการ ดึงสไลด์นะครับตรวจให้แน่ใจนะครับว่าในนี้ไม่มีลูกปืนปลอดภัยนะโอเคนะครับระบบเนี่ยค้างสไลด์โดยการดึงให้สุดนะครับแล้วก็จะมีปุ่มนะครับติ่งตรงนี้นะกดลงไปนะครับ โอเคปืนกระบอกนี้ปลอดภัยนะครับนะทำการเข้า safe นะครับอันนี้คือพร้อมยิงนะครับทำการเข้า safe ไว้ปืนปลอดภัยนะครับยิงไม่ได้ ก็ลองมาดูนะครับเรื่องของตัวปืนนะครับแบบใกล้ๆนะเรียกว่ามา close up นะครับรายละเอียดกันนะครับใกล้ๆนะตั้งแต่ที่ปลายลำกล้องนะครับก็จะมีศูนย์หน้านะครับมาให้นะแบบนี้นะครับ ตัวปืนเนี่ยก็รูปทรงเนี่ยสวยงามนะครับคลาสสิกมากๆนะคลาสสิกมากนะครับลำกล้องก็คือ20 นิ้วนะมีศูนย์หน้านะครับศูนย์หลังมาให้ นะครับแล้วก็ที่ตัวลำกล้องก็จะมีตัวหนังสือนะครับเป็นรุ่นของนะยี่ห้อนี้ครับเยอะนะครับเต็มไปหมดนะครับตรงนี้นะเป็นตัวอักษรนะครับต่างๆนะแล้วก็ตรงนี้ครับกะโหลกเนี่ยก็ ทำมาจากเหล็กนะครับเรียกว่าโอ้โหดูแข็งแรงนะครับทนทานมากนะปืนเนี่ยก็29ปีนะกำลังจะเข้าปีที่30นะครับสภาพเนี่ยยังดูใหม่มากๆนะครับขออนุญาตพลิกปืนนะฮะดูทางด้านซ้ายของตัวปืนนะครับแบบใกล้ๆกันนี่ก็จะเป็นเลข serial number นะครับก็จะเขียนนะครับเรมิงตัน1187นะเป็นระบบนะครับเรียกว่ากึ่งอัตโนมัตินะกระบอกนี้นะครับดูใกล้ๆโอเคนะครับยิงลูกนะครับเบอร์12นะจะเขียนไว้นะครับ12 เกจ 12 เกจนะครับตรงนี้นะน่าสนใจทีเดียวนะครับบรรจุนะครับในหลอดกระสุนเนี่ยบรรจุได้4นัดนะฮะบวก1ในลำเพลิงนะครับเป็น5นัด น่าสนใจนะครับน่ายิงมากพานท้ายก็จะแกะลายนะครับเป็น checker นะเอาไว้จับนะครับกำคอปืนได้มั่นคงดี นะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับนี่คือคร่าวๆนะครับโดยทั่วๆไปนะส่วนเรื่องของการยิงนะครับก็เอาไว้นะครับวันที่13เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปยิงทดสอบนะครับให้ดูอย่างละเอียดนะครับอีกทีหนึ่งการทดสอบก็จะทดสอบที่ระยะ10เมตรแล้วก็15เมตรนะครับด้วยกระสุนเนี่ย3แบบ นะก็คือลูก9 OO Buck นะครับลูก70แล้วก็ลูก100นะ3แบบนะครับมีทั้งหมด3ยี่ห้อคือ NRC นะแล้วก็ยี่ห้อ Bullet Master แล้วก็ Thai Arm นะครับทั้งหมด3ยี่ห้อก็จะยิงนะครับกับตัวนี้ว่ามันจะติดขัดหรือไม่อย่างไรนะแต่คาดว่าผ่านแน่นอนนะครับด้วยระบบกลไกนะครับที่ยอดเยี่ยมของปืนกระบอกนี้ผมว่าสบายนะครับก็ถือว่าเป็นปืนที่น่าสนใจนะครับอีกหนึ่งกระบอกนะโอเคนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ